ถ้ำโพธิสัตว์ดินแดนมหัศจรรย์ พู้นน่ะ ทางเข้าวัด ฝนก็ตกย้อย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  แดดแห้งๆมื้อเช้าวานสิบ่ตก
เวลามันก็ตกเหมือนเดิม
ตกดีมาก พาชมหนทาง
พุ่นน่ะ
ทางไปวัดพู้นน่ะภูเขาเบ้ย
อายห่วยห่วยอยู่พุ่น
อายขี้ฟ้าอาย อายฝนบ่วะ
อายฝนมันถึก
ควันห่วยห่วยอยู่พู้นน่ะ
ฝน มันก็ควนขึ้นพุ่นน่ะ โอ้
บรรยากาศยามมื้อแลงสวยงาม ป๊าด ป่าอ้อยป่านี่มางามคักแท้ งามคัก อ้อยก็เดยเบ้ย
พุ่นน่ะภู
ภูเขา ภูเขาสวยมาก ถ้ำโพธิสัตว์ดินแดนมหัศจรรย์ ใกล้จะถึงแล้ว มีฮอด
จ้ะ
ลิง
เขาเขาเอิ้นอิหยังก่อ เขาเอิ้นคางอิหยังก่อเขาเอิ้นอิหยังก่อ
ลิงคาง
เออ
ลิงคาง ป๊าด ป่าอ้อย
มีฮอดเคียเถาวัลย์ที่
ป่าอ้อย
พันปีใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย
เคยเข้าไปเบิ่งแล้ว มื้อนั้นได้เข้าไปเบิ่งบ่พู้นน่ะหนทางไป
มื้อนั้นบ่ได้ไปฝนตกว่าฝนบ่ตกจั่งสิมาใหม่
มีเคียเถาวัลย์ลิงคางเต็มอยู่พู้นน่ะ บ่แม่นคนมาวัดตินี่
บ่ยังบ่ทันฮอดอันนี้บ้านเพิ่น
คนมาบ้านเขาเจ้าเป็นงานหยังบุ เขาเจ้าเป็นงานหยังบุ
โอ้ย ขี่ม้า
เออต้นไม้เขียวชอุ่มชุ่มชื่น
แสดงว่าฝนตก แสดงว่าฝนตกก็เฮาเด้นี่เนาะก็สิตก มีแดดบ่ด้วยเลย
แตงไทยมาบ่ได้ ฝนตกรินย้านแตงไทยไข้แตงไทยเป็นเด็กน้อย มาสองคนมื้อนี้
ฝนก็ไถ
ทำบุญสองบุญ
รถออกมาจากในวัด เรามาทำบุญ ทางแคบหน่อยนึง
ทางไปภูไปวัด เออ คอกงัวนำทางพี่น้อง
เรียกเพิ่นไปเกี่ยวหญ้ามาให้งัว
เกี่ยวหญ้าให้งัวพู้นน่ะ
บรรยากาศธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาอีหลีนู่นน่ะภูเขากับฝนตก
บรรยากาศ พู้นน่ะ ดำนา ดำนาหม้องละไร่สองไร่พู้นน่ะ อ้อยเพิ่นพี่น้อง เบ้ย ท่วมหัวยื่นมือ อ้อยก็งาม ทั้งภูทั้งเขาอ้อยสวยมาก อากาศดีขนาด ถ้ำโพธิสัตว์ดินแดนมหัศจรรย์ พู้นน่ะต้นผักหวานป่า ผักหวานป่าเพิ่นปลูกไว้มีแต่ต้นใหญ่ใหญ่ ทาง ทางนี้ป่าบักทันแต่กี้ยังบ่วะ มีบักทันใหญ่แต่กี้ ถึงแล้ว
ปลาแก้วมังกรละจังน้อยปลาลำไยจังน้อย
ถึงแล้ววัดถ้ำโพธิสัตว์ ดินแดนมหัศจรรย์ถึงแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่เด้ภูเขาที่มันน้ำไหลออกมาเนี่ย
ภูเขาน้ำอิ่มน้ำแล้วก็ไหลออกจากปากถ้ำก็เพิ่นสิว่าดินแดนมหัศจรรย์นี่ ย่างขึ้นไปมีแต่ลิงแต่คางฮ้องอึกอากอึกอักอยู่เทิงๆสูงๆ
ย่างไปอีกก็มีเห็ดปวก
<laughs> แต่สมัยแต่กี้ตาพ้อง บ่ใครปวดแข้งปวดขาเลามาเลาขึ้นไปบักสูง เพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดกำแพงแต่เหิงว่าซั่นตาพ้องว่ามามื้อนั้น
ปู่สิทำวัดเรียกโอ้รถบักหลายนั่ง
ปู่ทำวัด รถบักหลายเพิ่นมาจำศีล สิพาไปเบิ่งหม้องน้ำไหลออกจากปากถ้ำพี่น้อง เดี๋ยวคันฝนตกจั่งซี้บ่พอสามมื้อก็ออกน้ำ ดินอิ่มน้ำ
เข้าไปบ่ ปู่เทดินลงใหม่เด้
เออเอาร้านร้านค้าก็มีตัวนี่
ของ ก็มีตัวเขาเจ้าก็อยู่นี่เนาะ
เออถึงแล้วพี่น้อง
เขาเจ้าก็มาทำบุญคนมาทำบุญหลายอยู่มื้อนี้ จอนี่ละ